รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชื่อวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ เรื่องการสร้างแผนภูมิรูปวงกลม โดยใช้โปรแกรม Canva จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning GPAS 5 Step รายงานโดย นางสาวนวลปรางพองนวล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพนมดงรักวิทยา ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตามแนวทางการจัดการเรียนการสอน พรบการศึกษา ควรเน้นจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ต้องเพิ่มความสามารถของผู้เรียนในโลกยุคศตวรรษที่ 21 ซึ่งเป็นยุคที่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศ เชื่อมโยงข้อมูลต่างๆของผู้เรียน ต้องมีทักษะที่ประกอบด้าน นวัตกรรม สื่อเทคโนโลยี ทักษะสารสนเทศ ทักษะชีวิตที่ทำงานอย่างเหมาะสม ครูควรที่จะมีการส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นการคิดชั้นสูง GPAS 5 Step เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ดังนั้น การเรียนการสอนคณิตศาสตร์ในปัจจุบันจึงควรพัฒนาความคิด ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดอย่างมีเหตุผล เป็นระบบ สามารถใช้เทคโนโลยี ผู้สอนจึงนำโปรแกรม Canva และจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning GPAS 5 Step มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่องการสร้างแผนภูมิรูปวงกลม ผ่านโปรแกรม Canva โดยเน้นกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning GPAS 5 Step เป้าหมาย เชิงปริมาณ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์รายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ให้มีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดร้อยละ 70 เป้าหมายเชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีความพึงพอใจมากในการจัดการเรียนการสอนโดยนำโปรแกรม Canva มาใช้ และสามารถสร้างองค์ความรู้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ขั้นตอนการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ใช้กระบวนการ PDCA P Plan การวางแผน ศึกษาหลักสูตร ประชุมผ่านชุมชน PLC ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ 2. ขั้นดูการลงมือทำ ให้นักเรียนโหลดโปรแกรม Canva ศึกษาทำความเข้าใจวิธีสร้างแผนภูมิรูปวงกลม โดยใช้โปรแกรม Canva ลงมือสร้างแผนภูมิรูปวงกลม จากโจทย์ที่ครูกำหนดให้ ขั้นที่ 3 เช็ค การตรวจสอบ ตรวจสอบและประเมินผลการสร้างแผนภูมิรูปวงกลมของผู้เรียน ขั้นที่ 4 Act พัฒนาและแก้ไข นำผลการจัดการเรียนรู้นำเสนอต่อชุมชน การเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพื่อแก้ไขและพัฒนา รูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงานประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนสามารถสร้างแผนภูมิรูปวงกลม ผ่านโปรแกรม Canva และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา มีการออกแบบหลักสูตรหน่วยการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของสถานศึกษาสูงกว่าค่าเป้าหมาย ประโยชน์ที่ได้รับ ผู้สอนได้พัฒนาการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ผ่านโปรแกรม Canva 2. การใช้โปรแกรม Canva จัดการเรียนรู้ เรื่องการสร้างแผนภูมิรูปวงกลมทำให้นักเรียนเรียนรู้คณิตศาสตร์อย่างสนุกสนานตื่นเต้นและภูมิใจในตนเอง ปัจจัยความสำเร็จ 1. ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ แนะนำจากผู้บริหารคณะครูในโรงเรียน 2. นักเรียนให้ความร่วมมือ มีความพร้อมในการร่วมกิจกรรม และตั้งใจสามารถเชื่อมโยงความรู้กับเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันได้ บทเรียนที่ได้รับ การจัดกิจกรรม ผ่านกระบวนการ Active Learning การใช้โปรแกรม Canva แผนการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS 5 Step ช่วยส่งเสริมให้การเรียนการสอน ผู้เรียนทำงานเป็นทีม ส่งเสริมให้ผู้เรียนแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ความรู้และเพิ่มทักษะในการสื่อสารนำเสนอได้ดียิ่งขึ้น การใช้โปรแกรม Canva สามารถนำไปใช้กิจกรรมการเรียนการสอน ประยุกต์ใช้ในเรื่องที่ใกล้เคียงกันได้ 3. ควรมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับโปรแกรม Canva รวมวิธีการสอนต่างๆ เพื่อศึกษาตัวแปร เช่น ความคิดสร้างสรรค์ในการเรียนรู้ ความคงทนในการเรียนรู้ เป็นต้น การเผยแพร่ ครูผู้สอนได้รับรางวัล Smart Teacher ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 2. เผยแพร่การจัดการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรม Canva ผ่าน YouTube และ 3. เผยแพร่แผนการจัดการเรียนรู้ตาม QR Code นี้เลยค่ะ
สุดท้าย ผู้รายงานขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ และคุณครูทุกท่านที่เข้ามารับฟัง รับชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ